มาจ้า วันนี้จะพาทำหมูผัดหอมใหญ่ค่ะ ผัดหอมใหญ่พริกไทย ใส่น้ำมันลงไป วัตถุดิบของเรา กระเทียมสับใส่ลงไปจ้ะ เนื้อหมู หอมใหญ่ กระสิผัดเลยค่ะ เจียวกระเทียมให้หอมๆหน่อยนึง จากนั้นเราก็ใส่หมูลงไป นี่กระทะนี่ถ้าน้ำมันมันร้อนหลายมันสิติดเหนียงเด้อค่ะ มันสิติด หอยจะติด นี่ก็สิเจียวหอมไว้ข้างหนึ่ง สิบ่ทันได้ใส่กันนะคะ สิเจียวไว้คนละข้าง ผัดหอมก่อน เอาหอมให้มันหอมก่อน ตอนนี้เจียวหอมได้ได้ทีแล้วหมูก็สุกประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ปรุงรสค่ะ ปรุงรสก็บ่มีหยัง ชูรสนิดหน่อย แล้วก็ใส่พริกไทยนิดหน่อย พริกไทยป่น ก็สิมี สิมีแต่เกลือเด้อค่ะ บ่ได้ใส่ซอสใส่หยังเด้อ ผัดสไตล์ทางนี้สิใส่เกลืออย่างเดียว เกลือกับชูรสนิดหน่อย ซีอิ๊วดำพอให้มีสีนะคะ สีจะได้สวยๆ จากนั้นนี่หอมเขาผัดได้ที่แล้ว เราค่อยเอาขึ้นมาผสมกันจ้ะ พอผัดให้หอม เจียวหอมมันหอมก่อนนะ ให้มัน สีนิ่มๆ เจียวหอมให้ได้ที่ก่อน ผัดประมาณนี้จ้ะ ต้นกระเทียมอยู่หน่อยนึงใส่ลงไป พอมีสีสัน เนาะ เยอะน้ำนิดน้อยจ้ะ มันมีซอส ไม่ได้ราดเขา จากนั้นชิมรสได้ จางนิดๆ ใส่เกลือไป แค่นี้ก็พอแล้วจ้า เสร็จเรียบร้อยอาหารวันนี้ ผัดหมูใส่หอมใหญ่ค่ะ หมูผัดหอมใหญ่ ผัดแบบสไตล์จีนไหม ถ้าเป็นสไตล์จีนมันสิบ่ใส่ ซอสใส่อิหยังใส่แค่ชูรสแล้วก็พริกไทย ซีอิ๊วดำเกลือค่ะ แซ่บแล้วจ้า โอเคค่ะ พร้อมเสิร์ฟ บ๊ายบาย